สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 31 ธันวาคมวันสิ้นปีนะครับวันนี้ก็สิ้นปี 2022 แล้วนะครับจะเริ่มปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ ก็ขอพวกเราได้ ร่วมกันนะครับในการโมทนาคุณสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสำหรับ1ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับในวันนี้ในโอกาส ปี 2022 จะกำลังจะผ่านพ้นไป วันนี้ขอนำเอาบทเทศนักบุญเลโอผู้ยิ่งใหญ่สันตะปาปามาเล่าสู่กันฟังก็บอกว่า วันบังเกิดของพระเจ้าเป็นวันเกิดของสันติสุขนะครับท่านก็บอกว่าดังนี้ก็บอกว่า เพราะทุกคนที่มีความเชื่อได้บังเกิดใหม่ในพระคริสต์เจ้า ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดของโลกก็หลุดพ้นจากวิถีเก่าซึ่งเนื่องมาจากบาปกำเนิดและโดยการบังเกิดใหม่ ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ฉะนั้นนับแต่วันนี้ไปเขาก็เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายไม่ใช่จากบิดาในโลกนี้แต่จากพระคริสต์เจ้าซึ่งเป็น บุตรของแห่งมนุษย์เพื่อให้มนุษย์สามารถกลับเป็นบุตรพระเจ้าได้ หากพระองค์มิได้ทรงถ่อมพระองค์ลงมาหาเราแล้วพวกเราก็ไม่สามารถจะขึ้นไปหาพระองค์ด้วยบุญกุศลของตนเองได้ เพราะฉะนั้นพระพรยิ่งใหญ่ที่พระองค์ประทานให้เรานี้ เรียกร้องให้เราเห็นคุณค่าอย่างเหมาะสมกับความสูงส่งนี้ ตามที่นักบุญเปาโลสอนเราว่า เราได้รับ ไม่ใช่จิตตารมณ์ของโลกนี้แต่ได้รับจิต ซึ่งมาจากพระเจ้า ซึ่งทำให้เราสามารถเข้าใจคุณค่าของการเป็น ของพระเป็นเจ้าที่ประทานให้เราวิธีเดียวที่เราสามารถถวายเกียรติแด่พระองค์ได้อย่างสมควรคือการถวายแด่พระองค์ซึ่งที่พระองค์ได้ประทานให้กับเรา แต่ในการเฉลิมฉลองการบังเกิดอย่างรุ่งเรืองนี้เราจะสามารถพบอะไรในขุมทรัพย์แห่งความกรุณาของพระเจ้าได้มากกว่าสันติสุข ซึ่งบรรดาทูตสวรรค์ ได้ประกาศแล้วในวันที่พระองค์บังเกิดมา สันติสุขนี้ก็คือก่อให้เกิด บรรดาบุตรของพระเจ้าค้ำจุนความรักและหล่อเลี้ยงเอกภาพทำให้ผู้ศักดิ์สิทธิ์มีชีวิตชีวาและเป็นที่พักผ่อนนิรันดร หน้าที่เฉพาะและพระพรพิเศษของสันติสุขคือ การ รวมบรรดาผู้ที่กระจัดกระจายอยู่ในโลกเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนที่ไม่ได้เกิดจากเลือดหรือจากความปรารถนาของเนื้อหนังหรือจากน้ำใจของมนุษย์แต่จากพระเป็นเจ้า จงถวายความสามัคคีกลมเกลียวกันในบุตรของพระเจ้าที่เป็นดังเป็นหนึ่งเดียวกันในสันติภาพแด่พระบิดา และขอให้ทุกคนที่พระองค์ทรงรับเป็นบุตรบุญธรรมจง มาต้อนรับผลแรกแห่งสิ่งสร้างใหม่ ผู้เสด็จมาไม่ใช่เพื่อทำตามน้ำใจของตนเอง แต่ตามน้ำพระทัยของพระผู้ทรงส่งพระองค์มา พระบิดาเจ้าไม่ทรงรับผู้ที่แตกแยกกัน หรือไม่ลงรอยกันเป็นทายาทของพระองค์ แต่ ทรงรับผู้ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความรักความคิดและจิตใจของบรรดาผู้ที่รับการปฏิรูปตามภาพลักษณ์หนึ่งเดียวกัน ควรมีความสามัคคีปรองดอง วันบังเกิดของพระเป็นเจ้าเป็นวันบังเกิดของสันติภาพ ตามที่นักบุญเปาโลพระสาวกกล่าวว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นสันติสุขของเราพระองค์ทรงรวบรวมเราทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าเราจะเป็นยิวหรือต่างศาสนาก็ตามโดยทางพระองค์เรามีทางไปหาพระบิดาได้ในพระจิตองค์เดียว ครับพี่น้องก็เป็นบทเขียนนะครับหัวข้อวันบังเกิดพระเจ้าเป็นวันเกิดของสันติสุขสันติสุขก็คือความหมายที่แฝงไว้ก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันความ สามัคคีกลมเกลียวแล้วก็ความรักกันนั่นเองนะในวันนี้ ท่านนักบุญ เลโอพระสันตะปาปาท่านก็ได้พูดไว้และได้บอกไว้แล้ว การเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นก็สืบเนื่องมาจากที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบังเกิดมาและเมื่อพระองค์ทรงบังเกิดมานั้นก็ทำให้ เรามนุษย์นั้นจะต้องรักกันจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้น สิ่งไหนสิ่งใดก็ตามที่ทำให้เกิดความแตกแยก การขัดแย้งการ โกรธการไม่สามัคคีกลมเกลียวกันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงและสิ่งที่เราต้องแก้ไขถ้ามันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งเดียวกันที่เราทราบแล้วนะครับ เพราะนั้น พระบิดาเจ้า ไม่ทรงรับผู้ที่แตกแยกนี่ท่านพูดไว้พระบิดาเจ้าไม่รับผู้ที่แตกแยก หรือไม่ลงรอยกัน เป็นทายาทของพระองค์ มันคำที่รุนแรงนะเพราะนั้นใครก็ตามที่แตกแยกกันใครก็ตามที่ไม่ลงรอยกันใครก็ตามที่ โกรธกัน ไม่เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆพระเป็นเจ้าไม่ทรงรับนี่เป็นคำพูดที่นักบุญเลโอพระสันตะปาปาได้พูดไว้นะครับแล้วก็เป็นจริงนะถ้าเกิดคนเรามันทะเลาะกันเนี่ยมันก็สันติสุขมันก็ไม่มีจิตใจก็ไม่มี และในเวลาเดียวกันพี่น้องในโลกมนุษย์ของเรามันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะ ความเป็นมนุษย์นั้นมันก็มี ความเห็นแก่ตัวมีอีโก้มี ความคิดยึดคิด ความคิดของตนเอง เป็นใหญ่แล้วก็ไอ้ความคิดตนเองเป็นใหญ่นี่เองก็ไม่ฟังคนอื่นไม่ยอมรับคนอื่นแล้วก็ปฏิเสธคนอื่นบางทีก็เกิด อาการบาดหมางคลางใจ การ ไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน พระเยซูเจ้าด้วยจุดประสงค์สำคัญเลยก็คือมาในโลกนี้เพื่อให้เรารอด พ้นจากความบาปผิดต่างๆและสำคัญก็คือให้เราทุกคนนั้นจะได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็พากันไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์กับพระบิดาเจ้าตลอดในนิรันดรในสวรรค์เพราะฉะนั้นพี่น้อง1 ปีที่ผ่านมานะครับ2022ก็เป็นโอกาสที่เราพิจารณาว่าชีวิตของเรานั้นได้เป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนพี่น้องมากน้อยแค่ไหนจะเป็นใครก็ตามเราได้ทำให้ชีวิตของเรานั้น สามารถที่จะ พูดได้ว่าเรามีความรักมีความเข้าใจมีความเข้ากันได้กับทุกๆคนเราได้ถ่อมตนลงถ่อมใจลง ยอมรับผู้อื่นนะยอมรับผู้อื่นในความแตกต่างนั้นอย่างไรบ้างโดยอาศัยความเชื่อนะโดยอาศัยพระพรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องการเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นเราต้องมีความเชื่อในพระเจ้าเราต้องมีความรักในพระองค์และมีความปรารถนาที่จะให้พระองค์มาทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและทำให้ท่านทั้งหลายนั้นจะได้มีความรักมีความเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดปีใหม่ที่จะมาถึงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีและ ลากันปี 2022 ด้วย พระพรของพระเป็นเจ้าดังที่บอกนะครับสวัสดีครับ